สวัสดีจ้า วันนี้ป้าเหมียวมาอีกแล้วนะจ๊ะ กินข้าวโพด ป้าเหมียวมานั่งกินข้าวโพดใต้ต้นกล้วย ต้นกล้วยต้นน้อยป้าเหมียวไปได้ต้นกล้วยมาใหม่ ต้นหนึ่งวันนี้ ไป garden center ไปซื้อ อ่า ดิน มาปลูกผัก ไปซื้อดินเพิ่มพอดีดินมันเหลือถุงหนึ่งก็เลยไปซื้อเพิ่ม แล้วก็ไปซื้อของกระจุกกระจิกด้วย แล้วทีนี้ ไป garden center ป้าเหมียวไปเจอต้นกล้วยต้นหนึ่งดีใจ ดีใจดีใจมาก คืออยากได้มานาน ก็เลยไปเจอ หามานานแล้วไม่เจอสักทีก็เลยเจอ ก็เลยได้มาต้นหนึ่งอู้ดีใจ ก็เดี๋ยวป้าเหมียวจะปลูกป้าเหมียวจะเอาไปลงอ่าลงดินนะ เห็น สามีป้าบอกว่าจะเอาไปลงดินให้ จะขุดหลุม ลงดินให้ แต่ป้าว่าอยากใส่กระถางอะนะเราจะได้ยกเข้าบ้านได้ หรือไม่ก็เอาไว้ในโรงโรงพระเพาะชำโรงเลี้ยงของป้านี่แหละ แล้วก็คลุมผ้าเอา แต่ก็ต้องใส่กระถางใหญ่ อืม แต่ก็เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งก่อนว่าจะทำยังไงเนาะ แต่ก็ยังไงก็ดีใจมากที่ได้มาต้นกล้วย <laughs> เพราะเวลาเราจะทำอะไรเนาะบางทีเราอยากทำแบบห่อหมกอะไรเงี้ย ใส่ใบตงใบตองให้มันหอมๆอะไรเงี้ยเนาะหรือห่อขนมขนม เนาะอืม แต่ก็ช่างมันเถอะทำอะไรก็ได้ ขอให้มันได้มาเนี่ย มีความสุขแล้ว <laughs> อยู่กับต้นไม้ ไม่มีอะไรทำก็มาอยู่หลังบ้านอยู่กับต้นมงต้นไม้ไปเงี้ยป้าน่ะ ความสุขของป้า อยู่กับต้นไม้ ปลูกต้นไม้กิน ปลูกผัก ปลูกผัก ปลูกนั่นปลูกนี่กิน มีความสุข ถ้ามันเยอะเกินกินไม่หมดก็ เดี๋ยวโทรให้เพื่อนมาเอา <laughs> เนาะถ้ากระโพดออกก็จะได้กินวูกระโพด เมื่อไหร่จะออกก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> ปลูกข้าวโพดเอง เนาะดังนั้นมา เดี๋ยวป้าพาเดินดูว่า ผักสวนครัวป้ามีอะไรมั่งอ่ะเดี๋ยวหันไปให้ดูเนาะตรงนั้นว่ามีอะไรเนี่ย ที่ปลูกทางหางนะ แตงกวานะจ๊ะแตงกวาบ้านเรานะ อืม ที่ปลูกไปงั้นแหละนั่นคือแตงกวาบ้านเราเนาะ อันนี้ก็คือต้นน้ำเต้าเนี่ย นะมันกำลังจะเลื้อยขึ้นแล้วต้นน้ำเต้าเนาะเนี่ยต้นกล้วยขอเสนอขอนำเสนอต้นกล้วย ได้มาใหม่ <laughs> นั่นแหละก็ผัก อะไรก็อยู่ในร้านในบ้านนั่นแหละนั่นแหละอยู่บ้านผักนั่นแหละเนาะ แล้วก็ป้าเหมียวก็ปลูกบางอย่างอยู่ข้างนอกฝั่งตรงนู้นด้วย นั่นแหละ สิ่งที่พี่ป้าเหมียวทำมันก็มีความสุขอยู่แค่นี้แหละมีอะไรหรอก <laughs> กินข้าวโพดต่อ มัน ปลูกผักเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆ พอได้กิน พอชื่นใจ พอแก้เหงาอืม เพราะว่าอยู่บ้านก็ดูแต่ เล่นแต่โทรศัพท์ มันก็ เบื่อเนาะเสียสายตา มาปลูกผงปลูกผักมั่งก็ดีเนาะ งั้นคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้แล้วกันนะจ๊ะเดี๋ยวป้าเหมียวจะ ไปช่วยลุงทำ อะไรไม่รู้ ลุงเรียกตั้งนานแล้วป้าเหมียวไม่ได้ไปสักทีงั้นแค่นี้นะจ๊ะบ๊ายบาย ขอบคุณมากทุกคนนะจ๊ะที่เข้ามารับชมมากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งถ้าใครยังไม่ทำก็ทำให้ป้าเหมียวหน่อยนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า